ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรายังอยู่ใน Arena of Valor ฮะ กับฮีโร่ใหม่ Spotlight ของอิกกี้นะฮะ ก็คือวันเนี้ยอย่างที่ว่าอิกกี้เข้าวันแรก ผมไม่ได้พยายามไปเล่นหลายเกมละ ลองเล่นดูหลายๆตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็น off เป็นเลนกลาง เป็นอ่าป่า ซึ่งก็เอาตรงๆนะอิกกี้สามารถเล่นได้ทั้งเลนกลางนะฮะตำแหน่ง mage ตัวเอง แล้วก็สามารถเล่นได้เป็น off ก็ได้ เล่น off ได้นะเอาจริงๆ หรือเล่นแทน carry ก็ได้ แต่ต้องมี carry ฟาร์มป่านะ ไม่ใช่ว่าเออเล่นแทน carry แล้วทั้งทีมไม่มี carry เลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเกมนี้จะลองดูนะฮะ ว่าแต่มันเงียบไปไหมโอเค มันเงียบไป ขอดนตรีหน่อย ดนตรีหน่อยจ้า อ่ะ เพลงมา โยเล่นไปหลายเกมเน่าไปหลายเกมแล้วครับ ก็คือทั้งแพ้บ้างชนะบ้างนะ คลิปนี้คืออัดสดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คือแพ้หรือชนะเราก็จะลงให้ดูนะฮะ
一人の自分ゆっくり歩いてく。戸惑う暇もなく、真昼の夢じゃなく、出会った瞬間に悲劇なら始まってる。君は唯一の誰も変われない特別な存在さ。迷わないで戦う時、フルフォース昨日より早く走るのが条件。自分の限界いつも抜き去っていくのさ。フルフォースどんな時にでも強さという自信。
หลังจากเล่นไปหลายเกมนะครับ เราก็ได้แบบว่าดู skill ดูอะไรของมันเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจ skill มันมากขึ้น เพียงแต่ว่ามันอิกกี้เนี่ยมันเก่งนะ เอาจริงถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับ เก่ง แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับ การอัพนะฮะ เป็นผมผมจะอัพหนึ่งนำนะ เพราะว่าผมใช้ปลาเก็บ creep เก็บจุ๊บไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนเขาก็อัพสองนำเนาะก็ได้ทั้งสองแบบครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก เพราะอิกกี้เป็นฮีโร่ตัวใหม่อ่ะ ยังไงก็ต้องลองอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วอยู่แล้วแหละ เนี่ยผมอัพหนึ่งนำผมก็จะใช้ปลาจุกปลาอะไรไปเรื่อยอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนนะครับก็คืออิกกี้เนี่ยเวลาปลาถ้าเรากด skill หนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะปาจนหมดขีดแดงข้างล่างเลยก็ขีดแดงจะค่อยๆลดไปทีละลูกทีละลูกทีละลูกหลังจากนับจำนวนแล้วนะครับถ้ามันขีดมันเต็มห้าขีดเนี่ย มันจะปาทั้งหมดหกลูกครับ ความแรงจะขึ้นอยู่กับเอ่อ item damage ของไอ้นี่ damage เวทของเราว่าเรามี item damage เวทแรงขนาดไหนประมาณนี้ แต่ skill นี้สามารถ combo กับ skill สองได้ถ้า skill สองเนี่ยเราเคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงไปเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่ ถ้า skill สองอ่ะตอนที่เรากดเข้าไปพุ่งเข้าไปหา และอีกฝั่งหนึ่งโดนเราใช้ skill ยัดอย่างนี้มันจะมีตาสัญลักษณ์ของอิกกี้ขึ้นครับเราจะสามารถปาเข้าไปได้เรื่อยๆเลยถ้าเรา ถ้าเราประมาณว่า เรายังปาโดนตัวที่มีตาสัญลักษณ์อยู่อะตาสัญลักษณ์เนี่ยจะติดอยู่ห้าวิครับ ห้าวิก็คือแบบห้าวิเนี่ยคุณปาไปเถอะหลอดคุณก็จะไม่ลดยกเว้นคุณปาไม่โดนอะถ้าคุณปาไม่โดนหลอดมันก็จะลดไปแต่ถ้าอีกฝ่ายยังติดตาสัญลักษณ์อยู่อะยังไงซะในห้าวิเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะปาโดนเขาเรื่อยๆคือปาปาได้เรื่อยๆโดยที่หลอดแดงข้างล่างมันไม่ลดอ่ะ ก็นับว่าเป็น skill โกงอันหนึ่งของอิกกี้เลยนะ ลองคิดง่ายๆเป็นตัว damage อ่ะแล้วปลายเกมถ้ามันมีของฟูๆเนี่ยมันปายัดตาสัญลักษณ์ใส่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วมันไล่ปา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 รัวแบบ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 ไม่หยุดเลยอ่ะ มันโหดนะผมบอกตรงๆมันโหดนะแต่คนเล่นอ่ะต้องเล่นมันให้เป็นก็คนเล่นเล่นมันไม่เป็นเนี่ยก็คือมันไม่โหดหรอก คนเล่นเนี่ยต้องเล่นมันให้เป็นครับ จริงๆอิกกี้นี่คือโหดก็โหดแหละแต่อย่างว่านอกจากคนเล่นเล่นเป็นแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีเพื่อนร่วมทีมที่สามารถยืนสกรีนคุณได้มันไม่ต่างอะไรกับ carry เลยคุณผมบอกเลยอิกกี้นี่คือแบบเหมือน carry เลย และระหว่างที่คุณปา skill หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกอะถ้าคุณโดน stun คุณโดนคุณโดนหยุดแบบเมื่อกี้มันก็จะหยุดไปเลย ดังนั้นคุณต้องระวังเรื่องการโดนหยุดด้วยดังนั้นตำแหน่งยืนของอิกกี้อ่ะค่อนข้างจะสำคัญครับ ตำแหน่งยืนค่อนข้างจะสำคัญเลยทีเดียวสำหรับอิกกี้นะ
อัปเกรดเพื่อดูวิดีโอโดยไม่มีโฆษณาทำให้เสียสมาธิเริ่มทดลองใช้ YouTube Premium ฟรีตอนนี้
คือมันก็เหมือนกับว่าอ่ามันก็เหมือนกับ อะไรล่ะ เหมือนกับ เหมือนกับ carry ตัวหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆคือตำแหน่งยืนมันต้องแบบต้องแบบว่า ค่อยๆยืนอ่ะ แล้วก็ปาเก็บเงินเก็บเลเวลเก็บของไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้คุณยังไม่ต้องรีบฮะเพราะคุณสามารถที่จะอ้า อีอ้อยยังไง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 อ้อย อ้อยโดนจุก จุกนี่ไงเป็นไงเราอ้อย อ้อยห้าวเหรอ ตกใจเลยวิ่งตามลิงว่าใจอ้อย โอ้อ้อยจ๋าอย่าทำอย่างนี้สิหัวใจจะวาย เมื่อกี้ที่เห็นผมก็คือผม กด skill สองยัดใส่อ้อยแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งเลยรัวแล้วก็พอเลือดเขาเหลือน้อยๆก็ตามเก็บงานด้วยนี่ครับ ulti ครับ ulti มันระยะไกลมากอย่างที่ผมซูมไว้ในคลิปแรกเนาะจะเห็นว่าระยะมันสามารถซูมออกไปไกลแล้ววางดักหน้าได้เมื่อคุณไล่ตามอ่ะอีกฝั่งเวลาเขาหนีคุณอ่ะคุณสามารถที่จะ ulti ดักหน้าได้เลย
君の隣で戦うたび生まれ変わる
อย่างเงี้ยเห็นป่ะ ulti มันก็จะโผล่ไปข้างหน้า และการที่ผมคิดเอา sprint มาเนี่ย sprint ที่เป็น skill ช่วยเนี่ยผมว่าผมคิดถูกครับเพราะ sprint ช่วยได้ในหลายสถานการณ์เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งไล่ทั้งหนีอ่ะอย่างเมื่อกี้ผมใช้กด sprint หนีจากไอริมาใช่ไหมเอาจริงๆก็คือถ้าเป็น flicker ก็ได้ก็หนีได้แต่ถ้าคุณจะไล่อ่ะคุณต้องปาไปเรื่อยๆถูกไหมยังไงคุณก็ต้องวิ่งผมว่า sprint เหมาะกับอิกกี้มากจริงๆนะ
光が探している。熱い雲の愛で輝く選ばれし者だ。
เราจะแช่เลนมากไม่ได้ครับเพื่อนเราโดนอยู่เยอะเลย
君が想像してた未来が歩き出した道に未来はない Take a chance 心が求め続けた瞬間ここにある。
ไอริ
誰もいない時空一人進化してく未体験エリアで始まる
โอ้ยเพื่อนโดนเยอะเลย
絶対自分だけがこの時代を変えてゆけ
ดังนั้นถ้าถามผมว่าอิกกี้แพ้อะไรอิกกี้แพ้ทีมที่มีตัวล้วงเยอะๆครับเพราะตำแหน่งยืนมันต้องยืนแถวหลังคุณตำแหน่งยืนมันต้องยืนแบบไปอยู่ข้างหลังเลยอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับ carry เลย ดังนั้นมันเลยแพ้ทีมที่มีตัวล้วงเยอะมาก เห็นไหม sprint จะช่วยเราได้ในกรณีนี้ครับ เข้าหนี ตามไล่ฆ่า sprint จะช่วยเราได้ตลอด แต่แต่เกมนี้อาจจะแพ้นะดิ <laughs> เหมือนเพื่อนเราจะยับไปนิดนึงแต่ก็อย่างว่าแหละเราเองก็เดินเกมน้อยไปอะครับเกมนี้เน้นไปทางฆ่าซะเยอะ
生まれ変わる目に見えるスピード超えてくモーション一体自分
skill สองเนี่ยนอกจากคุณจะสามารถที่จะเอาไว้ใช้ในการที่จะอ่าพุ่งเข้าพุ่งออกโจมตี combo กับ skill หนึ่งได้เนี่ย skill สองเป็นอะไรที่แบบว่าก็สำคัญนะแต่เอาจริงๆคือ damage ของ skill หนึ่งสำคัญกว่าผมมองว่าอย่างนี้นะ ผมเลยเลือกอัพ skill หนึ่งมานำครับ เมื่อคุณอัพ skill หนึ่งไปได้ถึงสี่แล้วเนี่ยคุณก็จะอัพ skill สองตามมาถึงสี่แล้วนะคุณก็อัพ skill หนึ่งเต็มเลย ไหนซูมดิเทลอยู่ไหน เฮ้ยไม่น่าห้าวเลย นั้นสดเกิน เมื่อกี้จริงๆพอ skill ulti รีแล้วนะน่าจะไอ้นี่น่าจะลง ulti ไว้ที่หัวเทลสักทีหนึ่ง อันเมื่อกี้คือสดไปครับหิวเกินหิวไป ถ้าไม่หิวขนาดนี้คุณก็สามารถที่จะจัดการได้เมื่อกี้น่ะ แต่ตอนนี้ก็ถึงถึงเวลาที่คุณจะ up skill สองตามมานะตามมาเรื่อยๆ คือ skill สองเนี่ยตอนนี้คุณก็ up ให้ไปอยู่ที่สี่ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะพอได้ skill หนึ่งเต็มแล้วก็กลับมา up skill สองก็ได้เพราะหลักๆเลยมันใช้ในการวิ่งหนีวิ่งจุกวิ่งใส่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพอคู่ต่อสู้มีสัญลักษณ์อยู่บนหัวนะคุณก็จะปาเรื่อยๆถ้าโดนอ่ะ โหแต่เพื่อนไม่ไหวจริงๆนะเนี่ยตานี้เนี่ย ยังมีโอกาสชนะอยู่ครับ ถ้าทีมดีๆนะ skill ดีๆก็น่าชนะได้ เห็นไหม ตอนนี้ปลาหมึกโดนขึ้นหัวไว้แต่ว่าเราโดน stun หยุดไปก่อนไม่งั้นเมื่อกี้ปลาหมึกจะโดนปลาไปเรื่อยๆครับ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไม่ไหวก็ถอยก่อนนะพ่อ แล้วลิงวิ่งออกไปทำไมล่ะน่ะ โอ้ยชีวิต ปวดใจเลย แล้วจะกันยังไงครับเนี่ยโอ้โหคนเดียวเนี่ย ก็รู้แล้วว่าต้องถอยเนี่ยแต่ปล่อยให้ป้อมโดนตีก็ไม่ได้ป่ะ โอ้โหโดนยกสองที ใจเย็นพ่อ โอ้ยจะมาโดนเบรกก่อน ยังได้มาคิวนะ โอ้เลือดแบบ <laughs> แบบบินมากอะเลือดโอ้โห แต่ก็ไม่ไหวแล้วนี่ป้อมโดนดันกันมาลึกแล้ว เราเองก็ลำบากอยู่ ขอคิดเวทใหญ่ก่อนขอเวทใหญ่ก่อนนะ ขอมงกุฎเวทใหญ่ก่อนพ่อ อย่าเพิ่งจบเขาเลย เรียกว่าบอกอิกกี้ง่ายๆแค่นี้แหละครับ ก็คืออย่างที่บอกคืออัด skill สองเข้าไปแล้วทำให้มันมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หัวพอมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หัวปุ๊บเนี่ยคุณอัด skill หนึ่งเลย คุณอัด skill หนึ่งไปเรื่อยๆปาไปเรื่อยๆทิ้งระยะจากคู่ต่อสู้เรื่อยๆเพราะ ข้อความข้อดีของอิกกี้นะคือมันสามารถปาแล้ววิ่งปาแล้วเดินปาแล้วเดินปาแล้วเดินได้ โอ้โดนว่ะ กด ulti ไม่ทัน เขาขอโทษ ยื้อไว้ก่อนไอริยื้อไว้ก่อน ยื้อบ้านไว้ก่อนยื้อบ้านไว้ก่อน รอเกิดก่อนใจเย็นพี่ จะเปิดทานซ้ำใส่แล้ว เหนื่อยมากเลยเกมนี้น่ะ แครี่ดันป้อมไม่ได้ลิงทำอะไรไม่ได้โอ้ยเป็นอะไรที่แบบว่า อย่างว่าแหละครับเล่นอิกกี้นะคุณบอกผมบอกคุณเลยว่าไอ้นี่ว่าอิกกี้เนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าทีมเล่นได้ดีแค่ไหนถ้าทีมเล่นไม่ดีเนี่ยคุณคนเดียวแบกไม่ได้ตอนนี้ง่ายๆ ตัวมันเองต้องการพึ่งพาเพื่อนที่เป็น tanker คอยชนให้สูงครับ ไม่สามารถที่จะแบกได้ด้วยตัวเองนะแต่ว่าเนื่องจากตัวมันเป็น damage อะเป็น damage มันก็คือ carry ดีๆนี่แหละผมพูดตรงๆเลยอะ เห็นไหม คือถ้ามี damage อะคุณก็สามารถฆ่าได้ แต่มันต้องพึ่งพาคนที่หยุดให้สูงเหมือนกันครับ เพราะตัวมันไม่มี skill หยุดเลย อย่างว่าแหละ อ๋อ จะไปออกอะไรแล้วเนี่ย ตาโอนูเนาะ เอ้า ดัน ดันลืมมอง <laughs> ดันลืมมองครับ ล็อก item เอาไว้แล้วก็ลืมมอง จริงๆ ควรจะออกฟอร์ตี้ก่อน จะมีประโยชน์กับเกมมากกว่าตอนนี้นะ เยอะจัด ไม่ได้กินเขาหรอก ง้างยิงกันด้านๆก็โดนล็อกเด อืม โดนล้วง เนี่ย อิกกี้จะแพ้ตัวแบบนี้ คือจะแพ้ตัวที่โดนล้วง แต่แบบ ตานี้คือแบบลิงไม่ไหวจริงๆนะ คือลิงเล่นแย่จริงนะตานี้นะผมบอกตรง คือลิงแบบไม่เอาอะไรเลยอะ ดันป้อมก็ไม่ได้ ฆ่าก็ไม่ได้ ดันป้อมไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ ไม่เท่าไหร่ ควรจะล้วงแถวหลังฝั่งตรงข้ามอย่างเทลได้ ก็ทำไม่ได้อะ ลิงแบบเล่น โอ้ แย่จริงเกมนี้นะผมบอกเลย แพ้ครับ แพ้ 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 ยอมจะยอม โอเคครับ แพ้เรียบร้อย <laughs> นะครับ จริงๆอ่ะ หลักๆการเล่นอิกกี้ก็จะประมาณนี้ คือแพ้ ประมาณ แต่ว่าถึงจะแพ้ แต่ว่านี่ก็คือโชว์ step ของอิกกี้ทั้งหมดได้ละ ทีนี้คุณจะเล่นอิกกี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงไหน คุณต้องมีทีมที่มีประสิทธิภาพครับ ถ้าทีมมีประสิทธิภาพเนี่ย คุณจะสามารถเล่นอิกกี้ได้อย่างสบายใจ คือ หลักๆมันคล้ายๆกับ carry หนึ่งตัว ให้คิดอย่างนี้ มันคล้ายๆกับ carry พิเศษเพิ่มมาตัวหนึ่ง แต่ตัวมันเองไม่มี skill หยุดเลย นอกจากเป็น skill kite ทำ damage kite ทำ damage kite ทำ damage อะไรประมาณเนี้ย ถามว่าโกงไหมผมว่ามันก็เก่งนะเก่งในระดับเก่งแต่ไม่ถึงกับโกงขนาดนั้นถ้าไปเทียบกับตัวโกงอย่างเช่นอ่ะพวกคีร่า คีร่าหรืออย่างพวกอ่า mage โกงๆอย่างซาต้าอย่างเงี้ย ที่แบบว่าพุ่งเข้าไปไถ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 อะมันก็ยังโกงกว่านะผมบอกตรง งั้นถามว่าอิกกี้มันเป็น mage ประเภทไหนมันเป็น mage ทิ้งระยะ คือคุณต้องทิ้งระยะจากฝั่งตรงข้ามยืนยิงจากวงนอกอะไรประมาณนี้ซึ่งระยะการยิง skill แต่ละอย่างของมันไกลทุกอย่างยกเว้น skill สองซึ่งสามารถใช้วิ่งเข้าไปแล้วกดยิงระยะใกล้เพื่อให้ combo กับ skill หนึ่งได้ดังนั้นอิกกี้มันจึงเป็น mage ประเภททิ้งระยะครับ ถามว่ามันโกงไหมมันไม่ได้โกงขนาดนั้นแต่มันเก่งมันเก่งใช่ไหมเก่งครับ การมีอิกกี้อยู่ในทีมเหมือนกับคุณมี carry เพิ่มตัวหนึ่งอะถ้าคุณมี carry เพิ่มอีกตัวหนึ่งเวลา fight กันแล้วถ้าคุณมีตัวยืนที่ ดีมีตัวยืน screen carry เอ้ยมีตัวยืนสกรีนตัวล้วงของฝั่งตรงข้ามดีๆเนี่ย อิกกี้เก่งเลยนะเอาจริงๆมันจะเก่งมันจะปา damage ฟังนู่นนี่นั่นลงระเบิดลง ulti ลง skill ไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย อ่ะโอเคครับแค่นี้แหละเอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้แล้วกันแต่คลิปนี้ผมจะลงเอาไว้นะเพราะว่านี่ถึงจะแพ้ก็เถอะแต่ว่าผมมองว่าเกมเนี้ยผมกดอ่า skill อิกกี้ได้ครบอธิบายได้ครบประมาณนี้ดังนั้นจะลงเอาไว้ด้วย ถ้าถามว่าเกมนี้แพ้เพราะอะไรเพราะอ่าป่าเดินเกมไม่ได้ครับป่าเล่นไม่ได้เรื่องเลยประมาณนี้โอ้ได้ เอ็ม วี พี เลยเว้ย <laughs> ป่าเดินเกมไม่ได้เลยประมาณนี้ถ้าป่าเดินเกมได้ถ้าลิงมันล้วงฝั่งตรงข้ามเก่งๆลิงมันดันป้อมเก่งๆมันแอบรอบกันเก่งๆในเกมนี้อาจชนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าป่าเดินเกมไม่ได้ก็ก็นะอย่างว่าแหละครับนะ โอเคโอเคครับ เอาว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ